สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงนะคะ ว่าเขาจะตัดคุณขาดจากใจแล้วหรือยัง หรือคุณกับเขาจะจบกันหรือยังนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ เก้าไม้ปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆค่ะ ที่คุณกับเขามันเหมือน แก้กันไม่ได้ ไม่สามารถที่จะปรับกันได้เนาะ Eight of Swords ที่ผ่านมาก็ไม่ราบรื่นค่ะ ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ มันเหมือนกับว่าต่างคนต่างเอาชนะกันอะแล้วมันเหมือนกับ มันไม่ยอมปรับกันจริงๆอะค่ะในตรงนี้หรือว่าคุณอาจจะพยายามแล้ว แต่ว่าเหมือนกับเขาอาจจะยังไม่ปรับตัวให้แบบ มันสามารถที่จะคุยกันได้เคลียร์ใจกันได้ในปัญหาบางอย่างในเรื่องบางเรื่องทัศนคติมุมมองในบางเรื่องที่ไม่ตรงกันนะคะ Queen of Wands ตัวคุณเองมั่นคงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ ยังไงแล้วเขาคนนี้เป็นคนที่คุณคาดหวังอะค่ะสองสองถ้วยขึ้นมาเนาะเป็นคนตรงสเปคตรง type เป็นคนที่ เขาเรียกอะไรเป็นคนที่คุณคิดว่าคนคนนี้แหละเป็นคนที่ใช่คนคนนี้แหละที่จะเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายไปของชาวธาตุไฟอะค่ะอืมรักกับอะไรรักและก็คาดหวังอนาคตที่จะมีร่วมกันกับเขาคนนี้เนาะ Eight of Wands ค่ะ เขาเป็นเหมือนแบบเป็นเนื้อคู่เป็นเหมือนคนที่คุณแบบวาดฝันไว้เลยอะมันถูกใจมากจริงๆกับเขาคนนี้ Page of Wands ค่ะยิ่งนานวันยิ่งผูกผูกพันกับเขามากๆเนาะ Nine of Swords แต่ด้วยเขาแล้วมีพลังงานของเอ่อความเจ้าชู้ความ friendly ซ่อนอยู่อะค่ะมันเหมือนกับว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์ในตรงนี้มันก็เลยทำให้มีคนเข้ามารุมล้อมทำให้มีคนเข้ามาสนใจเขาเยอะเนาะ อืม Queen of Swords ตัวชาวธาตุไฟเองก็เป็นคนค่อนข้างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะคะจะคิดจะตัดสินใจอะไรค่อนข้างที่จะแบบ ไม่คือไม่ชอบคือชอบอะแต่กับเขาคนนี้เหมือน ทำให้คุณเป๋ไปเลยอะทำให้คุณแบบที่เคยมั่นคงที่เคยแข็งแกร่งอะค่ะมันยอมให้กับเขาคนนี้เนาะ Wheel of Fortune ค่ะ ก็ปรับกันมาสักระยะหนึ่งแล้วปรับกันมาจนถึงขั้นที่แบบเหมือนจะสุดทางแล้วสำหรับคุณอะ ที่คุณกับเขาห่างกันไปที่มีปัญหากันที่แบบอาจจะหลุดปากบอกเลิกบอกยุติความสัมพันธ์กันไปอะค่ะ เพราะมันไม่ไหวจริงๆมันกดดันมันแบบว่าไม่อยากจะเจอกับสถานการณ์แบบนี้บ่อยๆอะเนาะ มาปิดท้ายด้วยเก้าดาบ ก็บอกเลยค่ะว่าตอนนี้เครียดและกดดันตัวเองมากๆเนาะมันเหมือนกับกลัวค่ะใจหนึ่งก็กลัวว่าเอ่อจะต้องตัดกันจริงๆจะต้อง move on กันจริงๆใจหนึ่งก็กลัวว่า อ๋อถ้า เอ่อกลับมาเคลียร์ใจแล้วมันยังจะเป็นเหมือนเดิมไหมมันจะเจอปัญหาเดิมๆไหมหรือมันจะไปกันรอดไหมเนาะระหว่างคุณกับเขาณตอนนี้เลยบอกเลยว่าอยู่ในช่วงอารมณ์ของความเครียดของความวิตกกังวลของความกลัวกลัวที่จะผิดหวังกลัวที่จะเสียใจกลัวที่จะเสียเขาไปจริงๆอะค่ะโอเคค่ะเรามาดูกันนะคะว่าตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่เอ่ย สองถ้วยค่ะ ยังไงแล้วเขาก็ยังรักคุณอยู่นะ คุณก็ตรงสเปคตรงไทป์เขาเช่นกันค่ะ The Hierophant เขาก็ตัดคุณไม่ขาดนะคะ The Fool ห้าดาบที่แบบหายไปที่ห่างไปที่ เอ่อ เขาเรียกอะไร เหมือนเงียบๆกันไปในตอนนี้บอกเลยว่าเขามีอารมณ์โกรธอารมณ์งอน แล้วก็เหมือนกับไม่อยากทะเลาะเหมือนแบบมาเจอกันแล้วต้องทะเลาะกันต้องเถียงกัน เขาก็เหมือนกับว่าอ่ะ ขอเวลาขอช่องว่างระหว่างกันขอแบบ เอ่อ ใช้ เอ่อ เวลาตรงเนี้ยคิดทบทวนความสัมพันธ์ของแต่ละคนละกันเนาะว่าจะไปกันต่อได้ไหม แต่ถ้าถามว่า <coughs> เขาคิดถึงคุณไหมเขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ สิบไม้ค่ะ King of Wands ที่ผ่านมาก็ถือว่าอุปสรรคปัญหามันก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะปรับกันมามากพอสมควรนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนาะ ถึงแบบเหนื่อยถึงท้อถึงเหมือนกับว่าบางทีบางครั้งอะค่ะ มันก็เหมือนสุดทางของเขาเหมือนกันเนาะ แต่เขาก็เลือกที่จะปรับ เหมือนกับว่าเขาก็รักคุณมากเหมือนกัน แล้วก็ทุ่มเทให้กับคุณมากเหมือนกันเนาะ ก็เหมือนตัดคุณไม่ขาดเช่นกันนะคะ พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์เช่นกันเนาะ เขาก็มั่นคงในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เช่นกันค่ะ สี่ไม้เข้ามานะ ก็คาดหวังถึงการสร้างอนาคต การสร้างครอบครัวร่วมกันเนาะ แต่มันเหมือนปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะ มันเกิดจากความไม่เข้าใจกัน มันเกิดจากความแบบ อาจจะเอาชนะกันเกิดขึ้นเนาะในตรงเนี้ยค่ะ The World เขาคิดถึงคุณอยู่นะคะตอนนี้ เดี๋ยวเขาก็กลับมานะ The Hermit ค่ะ และตามมาด้วย เอ่อ สามเหรียญนะคะ ในตรงนี้บอกเลยว่าเขายังคิดถึงคุณแล้วก็ยังอยากที่จะกลับมา เอ่อ เคลียร์ใจ ยังอยากที่จะกลับมา เอ่อ เขาเรียกปรับความสัมพันธ์กันอยู่เนาะ แต่ก็บอกเลยค่ะว่าความรักความสัมพันธ์ไม่หวานแบบไม่โรแมนติกเนื่องด้วยจากเขาเป็นคนแบบนี้ด้วย เขาเป็นคนที่รักจริงมั่นคง แต่ไม่หวานแหววไม่โรแมนติก เขาอาจจะขาดการดูแล take care เอาใจใส่ชาวธาตุไฟไปเนาะ ในตรงนี้มันก็เหมือนกับว่าเป็นข้อหนึ่งที่ทำให้ชาวธาตุไฟรู้สึกว่าเขารักคุณน้อยลง หรือว่าเขาไม่ค่อยให้ความสนใจคุณแล้วมันก็เป็นกลายเป็นแบบ เส้นบางๆที่มันทำให้คุณกับเขาเอ่อมีอะไรมากั้นมีอะไรมาแบบ ทำให้เอ่อเขาเรียกอะไรอาจจะเป็นอะไรที่คุณอยากจะพูดกับเขาแต่คุณไม่ได้พูดแต่คุณใช้แบบเวลาในช่วงอารมณ์ที่ไม่เอ่อ เขาเรียกขัดอกขัดใจกันก็กลายเป็นทะเลาะกลายเป็นปะทะไปเลยอะค่ะอืมในตรงนี้ถ้าต้องการการดูแล take care จากเขาบางทีบางครั้งก็ต้องพูดคุยกันเนาะแต่ด้วยเอ่อพื้นดวงของเขาแล้วตอนเนี้ย เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่มั่นคงจริงจังจริงใจนะแต่เป็นคนที่ไม่แสดงออกความรู้สึกด้านความรักหรือเป็นคนไม่หวานแหววไม่โรแมนติกอะค่ะในตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรื่องราวต่างๆมันจะค่อยๆดีขึ้นจะค่อยๆผ่านพ้นไปกับปัญหานี้เนาะเพราะยังไงแล้วเขาก็ยังมีใจให้กับคุณอยู่ค่ะ โอเคค่ะมาดูกันนะคะว่าคุณกับเขาจะได้กลับมาคืนดี return กันไหมเอ่ย ไพ่ใบแรกนะคะ The Emperor อืมเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีอีโก้สูงเหมือนกันนะในตรงเนี้ยค่ะ อ่า สิบเหรียญ The Star Nine of Wands Eight of Pentacles อืม ยังไงเราโกรธกันไม่นานค่ะ เดี๋ยวก็ได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน เดี๋ยวก็กลับมาเคลียร์ใจกันค่ะ เหมือนกับว่ายังไงแล้วความรักยังอยู่ ความผูกพันยังอยู่เนาะ อ่า เจ็ดดาบค่ะ Wheel of Fortune สถานการณ์ของปัญหามันจะค่อยๆคลี่คลายอะค่ะ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันมีผ่านเข้ามา อุปสรรคปัญหาผ่านเข้ามา ความเข้าใจ ความรัก ความสุขผ่านเข้ามา มันก็วนเวียนกันอยู่อย่างนี้แหละค่ะ มันทุกคู่ก็ต้องเจอเนาะ ในแบบเรื่องของปัญหาในการปรับความสัมพันธ์กันเนาะ The Tower ค่ะ สิบถ้วย และสามดาบ โอเคค่ะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาปรับความสัมพันธ์มาปรับความเข้าใจกันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เขาจะกลับมาแบบไม่ทันตั้งตัวไม่ทันคาดหวังอะค่ะสำหรับชาวธาตุไฟเนาะอ๋อที่โกรธกันอยู่ที่งอนกันอยู่ที่เงียบกันไปค่ะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อกลับมาขอเคลียร์ใจเนาะกลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ happy ending อีกครั้งหนึ่ง แต่ในที่นี้ก็ต้องระมัดระวังเนาะปัญหาที่จะเกิดการขัดแย้งกันได้อีกอะค่ะ มันยังรออยู่ในตรงนี้ คุณกับเขาต้องเปิดอกเปิดใจคุยกัน แล้วก็เคลียร์กันให้แบบลงตัวจริงๆเนาะ เพราะว่าการกลับมาคืนดีกันครั้งนี้ก็ไม่ใช่ว่าปัญหาจะจบ มันยังเกิดปัญหาขึ้นตามมาอีกได้อะค่ะ ในตรงนี้เป็นเรื่องของการแบบ ขัดแย้งกันในเรื่องบางเรื่องที่แบบคิดเห็นไม่ตรงกัน หรือในเรื่องของมือที่สามที่จะเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์ที่จะทำให้เกิดประเด็นเกิดปัญหากันได้อีก ในตรงนี้ต้องเชื่อมั่นกันให้มากพอและคุยกันให้มากพอ ใช้เอ่อเขาเรียกอะไรใช้เหตุผลในการคุยกันเนาะ ถ้าใช้อารมณ์ในการคุยกันจะกลายเป็นทะเลาะและจะกลายเป็นแบบ ใช้อารมณ์ใส่กันไปอะค่ะ ในตรงนี้ก็ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเนาะ เพราะยังไงแล้วคุณทั้งคู่ยังรักกันอยู่อะค่ะ แนะนำให้คุยให้เคลียร์ใจกันจริงๆเนาะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ เจ็ดถ้วยค่ะ เก้าเหรียญ Queen of Pentacles หกเหรียญนะคะ สิบเหรียญ อืม ก็ถือว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะค่อยๆดีขึ้นเนาะ อืม ตามมาด้วยแปดดาบ มันเป็นความผูกพันค่ะ เป็นความผูกพัน เป็นความสัมพันธ์ลึกซึ้งที่คุณทั้งคู่ก็ตัดกันไม่ขาด The Star ขึ้นมายิ่งตอกย้ำนะคะ ว่ายังไงแล้วตัดไม่ขาดค่ะกับเขาคนนี้ เขาก็ตัดคุณไม่ขาดเช่นกันนะ The Hermit ตัวตนของเขายังอยู่ค่ะในตรงนี้เนาะ อย่างที่บอกค่ะว่าเขาเป็นคนไม่หวานแหววไม่โรแมนติก เป็นคนอาจจะเอาใจไม่เก่งนะ แต่เป็นคนที่เหมือนกับ อาจจะ ปากไม่ตรงกับใจอะค่ะ คนคนนี้ เดาทางเดาใจยากเนาะ The Devil ค่ะ ตามมาด้วยห้าถ้วย ก็บอกเลยค่ะว่าปัญหาหลักๆก็อาจจะเกิดจากความมีเสน่ห์ของเขาด้วย ที่มันทำให้เกิดแบบความว้าวุ่นเกิดขึ้น ทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันได้ หรือว่าทำให้เกิดความหึงหวงเกิดขึ้นนะคะ ในตรงนี้ทำให้คุณกับเขามีประเด็นกันในเรื่องของความหึงหวงได้ง่ายๆเนาะ เพราะความมีเสน่ห์ของเขา และณตรงนี้ค่ะ ชาวธาตุไฟยังคงคิดเยอะคิดมากอยู่นะในความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับว่ากลัวกังวลใจอะค่ะ มันเหมือนกับจริงๆแล้วก็อยากจะปรับกันให้มากที่สุดแหละ แต่มันเหมือนกับว่ายังหาวิธีที่จะพูดที่จะคุยกันแบบจริงจังอะยังไม่ได้อะค่ะ มันเหมือนกับว่าไม่กล้าเนาะในตรงนี้ค่ะ อืม แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วคุณทั้งคู่บอกเลยว่าใจยังตรงกันอยู่นะ ยังไม่ได้คิดที่จะตัดอะแล้วต่างคนก็ต่างรักอะแล้วมันเหมือนต่างคนก็ต่างมีอีโก้ ต่างคนก็ต่างมีมุมของตัวเองอะค่ะ ก็แนะนำให้ปรับกันเนาะ เพราะยังไงแล้วมันทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ พลังงานของไพ่ถือว่าเป็นพลังงานบวกค่ะ มันจะค่อยๆดีขึ้น จะค่อยๆปรับกันได้ขึ้นเนาะ แต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องที่ไม่สบายใจอยู่อะค่ะสำหรับชาวธาตุไฟนะ ในตรงนี้มิกะก็เลยแนะนำว่าให้คุยกันในข้อที่แบบอาจจะเป็นข้อที่รู้สึกมานานละ รู้สึกมาลึกๆละ มันเป็นแบบค้างคาใจอยู่แล้วยังไม่คุยกันนะคะ ในตรงนี้ก็แนะนำให้คุยกันด้วยเหตุผลนะคะ เพื่อจะได้ปรับความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นเนาะ ถือว่ายังไงแล้วคุณและเขายังรักกันอยู่ค่ะ ยังไม่ได้จบกันง่ายๆนะ โอเคค่ะ ยังไงมิกะก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆเหล่านี้ไปได้ด้วยดีนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ